สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Fit to Fly by FEEDTECH นะคะ และนี่ก็คือ EP 17 แล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ชวนดรโบมาอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นแขกรับเชิญที่เหมือนจะเป็นพิธีกรประจำแล้วค่ะ
ค่ะก็ว่าไม่ได้นะคะ ก็หมอหมอดังนะคะ ก็ต้องมาเป็น featuring เป็นธรรมดา ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามรายการเราสองคนด้วยนะคะ
โอเค ค่ะใช่ ซึ่งวันนี้เนี่ยดรโบรู้ไหมวันนี้แก้มจะพาดรโบไปทำอะไร
ทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้จะพาไปกินหมูอ้าวถามก่อนนี้ดีกว่า ว่าส่วนไหนของหมูที่ดรโบชอบกินมากที่สุด
สามชั้น
ซึ่งแน่นอนแก้มก็ชอบ
อ่า
<laughs> แน่นอนว่าเราอยู่กับ Fit to Fly Fit to Fly เนี่ยไม่พาไปกินธรรมดาอยู่แล้วนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะชอบกินเนาะเนื้อหมูสันนอกสันในสามชั้น
ใช่
แล้วก็พวกอวัยวะภายในเนาะพวกตับไตไส้หัวใจเนาะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปกินอวัยวะภายในกับภายนอกด้วย แต่เป็นส่วนที่เราไม่ค่อยได้กินกันเป็นประจำ
หุย ตื่นเต้นเลยอ่ะ
แล้วมันอร่อยด้วย
อร่อยจริงนะ
จริง เอาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแก้มก็จะพาดรโบกับทุกๆคนนะคะ
อุ้ย
ไปกินอะไรอุบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
อุบไว้ก่อน
ถ้าพร้อมแล้ว
ไว้ไปลุ้นกัน
เราไปกันเลยดีกว่าไปค่ะ
ไปค่ะ
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer.
และตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงไหนเอ่ย
ใช่ตอนนี้เนี่ยเราอ่ะกำลังจะเดินไปที่ร้านแรกนะคะ ที่แก้มจะพาพี่โบไปกิน ซึ่งวันนี้เนี่ยอวัยวะแรกที่เราจะพาไปกินก็คือ
คือ
สมองหมูอร่อยเด็ดแน่นอน
ไปลองกันดีกว่าตื่นเต้นมากเลย
ไปลองกันเลย ไป
Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the
ถึงแล้วนะคะกับสมองหมูนะที่น้องแก้มพามา
และเราก็ได้แล้วนะคะออนเมนูของเราก็คือเกาเหลาสมองหมูนะคะ กินคู่กับข้าวเปล่าร้อนๆโอ้โหสุดยอดไปเลย
จริงๆร้านเขาเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะคะ ถ้าเราดูมาจากทางเว็บไซต์นะ แล้วก็หาไม่ยาก
หาไม่ยากเลยจริงๆ
หาไม่ยากเลยจริงๆ จริง ๆ แล้วในสมองหมูเองเนี่ย มีความเชื่อในคนจีนด้วยนะคะ ว่าการกินสมองหมูเนี่ยเป็นการบำรุงสมอง
อืม
เพราะ
ยังไงนะคะ
จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าตัวสมองหมูเองเนี่ยมีสารที่เรียกว่า CF1 นะคะ
อืมค่ะ
ช่วยในเรื่องของโรคอัลไซเมอร์ได้
อืม
พูดง่ายๆว่าสามารถบำรุงเรื่องของความจำได้ด้วย แต่ทานมากไม่ได้นะคะ
อืม
เพราะคอเลสเตอรอลสูง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในสมองหมูเนี่ยนอกจากที่จะมีตัวสารอะไรนะ
CF1 แล้ว
CF1 แล้วเนี่ยก็มีไขมันมีคอเลสเตอรอลอยู่ด้วย
ใช่ มีส่วนของโปรตีนและไขมัน
ค่ะก็ให้ทานแต่พอดีนะคะ
ใช่
กินอย่างอื่นผสมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นผักนะคะ เต้าหู้อื่นๆนะคะ
ก็จะได้เข้าโภชนาการที่เหมาะสม
แล้วก็ ใช่แต่ถ้าใครนะคะไม่กินสมองหมูนะคะ หรือว่าไม่ถนัดทานสมองหมูเนาะก็มาที่นี่ได้ที่นี่เนี่ยสามารถออเดอร์แบบไม่ใส่สมองหมูได้ ซึ่งก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
อืม อืมอร่อยมาก
ลองดูใกล้ๆว่ามันจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะมันๆนิดนึงนะคะ
ใช่ก็ที่อย่างที่กล่าวนะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของโปรตีนแล้วก็ไขมัน
ใช่
รสชาติทานง่ายนะคะอร่อยนะคะ
โอเค ให้สาระกันไปพอหอมปากหอมคอ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยากกินมากเต็มทีแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่อยากกินละ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านมื้อเที่ยงว่าเราจะพาดร.โบเนี่ยไปกินอวัยวะอะไรอีก
ส่วนไหนอีกคะเนี่ย
ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนมื้อเที่ยงค่ะ
ยังหยุดตื่นเต้นไม่ได้เลย
ไปกินกัน
ค่ะ
แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านที่2ของวันนี้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ร้านลุงโกหางหมูย่างกรอบ
ร้านเด็ดร้านดังเลยนะคะ
ใช่ดังนั้นดร.โบรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอวัยวะถัดมาที่แก้มจะพามากินก็คือ
หางหมูค่ะ
และนี่ก็คือ rare item ของเรานะคะโหหน้าตาน่าทานมากจริงๆนะคะ จริงๆอ่ะเขาย่างไว้ตั้งแต่เช้าละแต่ดูสิยังดูกรอบอยู่เลยตอนนี้เรามากันตอนบ่ายโมงซึ่งโชคดีมากๆมาแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ3อันสุดท้าย
อันนี้ คือสามอันสุดท้ายแล้ว
เราเกือบจะต้องตัดร้านมื้อเที่ยงออกแล้วไปรอเจอกันตอนเย็นเลยนะ
อย่าเลยนะ <laughs> ซึ่งลุงโกบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่นิยมนะคะ
ใช่
ปัจจุบันนี้นี่คือหาแทบไม่ได้แล้วนะ
ใช่
ถือว่าเป็นของ rare item ที่ต้องควรค่าแก่การมาลองชิม
ใช่ ต้องบอกว่าหางหมูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะแก้มเคยกินมาก่อนหน้านี้แต่เคยกินแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะมันก็มีรสชาติแบบเหมือนเรากินหมูแหละนะมีเนื้อมีหนังแล้วก็มีตัวไขมันซึ่งจริงๆอ่ะมันอร่อยมากๆแต่พอเอามาย่างให้กรอบแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้ดูน่ากินแล้วก็อร่อยเข้าไปอีกค่ะอย่างเมื่อเช้าที่เราไปกินสมองหมูมาเนี่ยแล้ววันนี้ตอนเที่ยงเรามากินหางกันเนาะก็ทำให้เห็นแล้วว่าหมูทั้งตัวเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาหารได้ทุกๆส่วนจริงๆซึ่งมื้อเย็นยังมีอีกส่วนหนึ่ง
อืม ยังมีอีกเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมหางหมูย่างกรอบของลุงโกกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไปชิมกันค่ะ
ได้ค่ะ เหมือนกินหมูกรอบที่แบบกรอบและอร่อยอ่ะแล้วมันเป็นเหมือนกรอบทั้งชิ้นอ่ะกรอบกรอบทั้งอันอ่ะ อืม
อืม
กรอบมากดูเสียงความกรอบแบบกินง่ายอ่ะมันกินง่าย
อืม ใช่
น้องแก้มทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วในส่วนของเนื้อหมูเองเนี่ยก็มีในส่วนของวิตามินบีแล้วก็ธาตุเหล็กอยู่แล้วนะคะ
อืม
และในส่วนของหางหมูเองเนี่ยประกอบไปด้วยในส่วนของไขมันดังนั้นเนี่ยตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะไปทอดกรอบเป็นหมูกรอบอร่อยๆแบบนี้ได้
อืมเหมือนหมูกรอบเลยค่ะ แล้วคือแบบว่ามันอ่ะหนูรู้สึกว่ามันน้อยกว่าหมูกรอบ
ใช่ อืม
แล้วหนังมันกรอบกว่า
หนังกรอบกว่า
ไม่แข็งเลยคือกินง่ายมากๆใช่
อืม อยากให้มาชิมเองเพราะว่าอันนี้คือมัน
เสียดายอ่ะเสียดายที่เราได้แค่3
อืม
ชิ้น
ใช่เสียดายจริง
ใช่อีกอย่างหนึ่งร้านเนี้ยไม่ได้มีแค่หางหมูที่อร่อย
ๆอืม
เมื่อกี้แอบชิมอันนี้ไป แจ่วบองอร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาลองนะคะก็
อ่า
วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจบของเรื่องของหางหมูไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าอยากจะไปลุยส้มตำที่อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเย็นนี้จะพาดร.โบไปกินต่อแต
แต่อะไรคะ
่จะกินอะไรนั้นนะคะ ไว้ติดตาม
อุบ
EP หน้า
ตื่นเต้นเลย
ต้องบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหางหมูนี่มันยังไม่แปลกพออีกเหรอคะ
ไม่ค่ะยังมีอวัยวะอื่นในตัวหมูที่กินได้อีก
ยังมีอีกเหรอคะ
ยังมีอีกนะคะ
มันจะเป็นส่วนไหนเนี่ยลุ้นเลย
สมองก็ไปแล้วหางก็ไปแล้วอวัยวะภายในธรรมดาเกินไป
นี่
เนื้อหมูธรรมดาเกินไปยังมีอีกส่วนหนึ่งที่
เอาไว้ธรรมดาเกินไป
เอามาประกอบอาหารและอร่อย
ต้องติดตาม EP ถัดไป
ต้องติดตามใน EP 18 EP ถัดไปว่าแก้มจะพาดร.โบไปกินอะไรนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนใช่เพราะว่ามันอร่อยมากจริงอยากจะลุยแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอกินก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามพวกเรา
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้ง
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย